จากตอนนี้ที่เราทำการล้างไส้กรองเมมเบรนด้วยน้ำยาชนิดกรดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราถึงขั้นตอนล้างน้ำเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องปิดวาล์ว บายพาสของ ตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้ครับ เพื่อไม่ให้ น้ำยาที่ล้างแล้ววนกลับลงไปในถัง อีกรอบนึงนะครับ จะได้ล้างน้ำยาออกให้ไวขึ้นครับ ไปเราก็จะมาพิสูจน์สีก่อนนะฮะ โอเคน้ำก็ น้ำยาไม่มีแล้วนะครับมีน้ำซอฟ เดี๋ยวเราจะไปดูใน ตัวที่ล้างออกมานะฮะ ยังมีเหลืองอยู่นิดๆนะฮะ ยังมีเหลืองอยู่นิดๆ นี่ผ่านมาได้ประมาณ10 กว่านาทีแล้วฮะเดี๋ยวเรามาวัด น้ำใสแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเดี๋ยวก็ ขั้นตอนการต่อไปขั้นตอนต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรา ออฟเครื่องก่อนครับ ออฟเครื่องทั้งหมดเลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการ เปลี่ยนไส้กรองครับก็จะเป็นกรองดัก นะฮะกรองดักหน้าเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ด้วยนะฮะ สำหรับการเปลี่ยน ไส้กรองของ Housing Big Blue ชุดนี้นะฮะ เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ด้านในครับวิธีการเปลี่ยนนะฮะง่ายๆเทคนิคง่ายๆนะฮะก็หา ไส้กรองเก่ามาตัวหนึ่งนะครับ เป็น PP 20 นิ้วนะฮะ เสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปลักษณะนี้ฮะ ใส่ไปครับ เสร็จแล้วก็มาลองแบบนี้ครับ นะฮะ เวลาหมุนออกเกือบสุดนะฮะ ปล่อยตกมามันจะได้มี อะไรนุ่มๆรองนะฮะกัน เวลาหลุดมือแล้วก็ ตกกระแทกนะฮะ เป็นทำให้ อาจจะเกิด การแตกได้นะฮะ นี่เราก็ได้เปลี่ยนไส้กรองนะฮะสำหรับ เครื่องทั้ง5เครื่องเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่อย่าเพิ่งเอาเบรกเกอร์ main ขึ้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาไล่อากาศก่อนนะฮะ โดยการเปิดปั๊มฮะ ลงน้ำจ่าย แล้วก็เปิด โซลนอยด์วาล์วครับ เป็นการไล่ น้ำทิ้งออกก่อนนะฮะ นะฮะมีอากาศเข้าไปเห็นไหมฮะ เพราะตอนที่เราเปลี่ยนไส้กรองใหม่ๆนะฮะก็จะมีอากาศเข้าไปแทนที่น้ำนะครับ ทำให้อากาศพวกนี้เวลาเราเอาเบรกเกอร์ main ขึ้นนะมันจะไปเข้าไปอยู่ใน ปั๊ม high pressure นะครับ อาจจะทำให้เสียหายได้นะฮะ ก็ เอาอากาศออกก่อนนะฮะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเราจะเปิดปั๊ม high pressure ช่วยไล่นะครับไม่ต้องกลัวนะฮะตัวนี้จะใสนะครับมันปกติครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอากาศอยู่ในระบบแล้วนะครับ ไม่มีอากาศอยู่ในระบบแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็มาปิด ครับ ปิดก่อนฮะ โอเค คราวนี้เราก็จะมา ไล่นะครับไล่น้ำดีนะฮะ ทีละเครื่องนะครับไล่น้ำดีทีละเครื่องเดี๋ยวจะไล่จากเครื่อง5ก่อนนะครับ วิธีการนะครับจะทำตามนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราจะได้นำสายยางตัวนี้นะฮะ เสียบเข้ากับตัวก๊อกน้ำ ที่เอาไว้เทสน้ำตัวนี้นะครับตัวนี้ฮะ หลังจากนั้นเราก็จะ นำเบรกเกอร์ main ขึ้นนะฮะ เบรกเกอร์ main ก็ เหมือน run ปกตินะครับแต่เรายังไม่ปรับตัว ไอ้วาล์วน้ำทิ้งยังไม่หลีวาล์วน้ำทิ้งกับน้ำกลับนะฮะเพื่อที่จะให้ ค่าน้ำ ro ออกจาก ตรงจุดเนี้ยนะฮะให้น้อย ยังไม่เพิ่มแรงดันเข้าไปนะฮะแล้วก็ ให้ค่ามันคงที่ก่อนเราถึงจะ ปล่อยเข้าระบบแล้วก็เพิ่มแรงดันนะฮะแต่ขั้นตอนจะเป็นลักษณะนี้ครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีแก้วบึนหนึ่งใบนะครับแล้วก็ ตัวปากกาวัดค่า TDS เตรียมไว้ก่อนฮะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นสายยางที่เราต่อจาก น้ำดีนะฮะ ที่เครื่อง ทำการผลิตนะฮะ ออกไปตรงนู้นเดี๋ยวเราจะไปวัดค่ากันตรงนู้นนะครับ คราวนี้เราก็เอาเบรกเกอร์ main ขึ้น นะฮะแต่ตรง timer เรายังไม่ต้องไปแตะต้องอะไรนะฮะ โอเคคราวนี้ก็จะเปิด run ตัวนี้เรายังไม่ได้ปรับตัวแรงดันนะฮะน้ำทิ้งก็จะวิ่งสูงหน่อยนะครับ นะฮะตัว น้ำดีนะฮะ ก็จะออกเป็นสีนี้นะครับเป็นการล้าง ไอตัว ท่อน้ำดีก่อนนะฮะก็จะออกไปแล้วก็ออกทางสายยางตรงนู้นนะครับ จะเห็นได้ว่าไล่ไปเดี๋ยวท่อก็จะเริ่มใสขึ้นนะครับทั้ง3ดอก แต่ระดับน้ำดีเรายังไม่ได้ปรับนะครับแต่น้ำทิ้งขึ้นสูง ขึ้นสุดเลยนะ แรงดันตอนนี้ก็ ขึ้นมาแค่20 กว่า นะฮะ เราต้องไล่ในส่วนนี้ออกก่อนนะครับ ต้องทำแบบนี้กับทุกๆเครื่องนะครับ